สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ สามสิบ ตุลาคมปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากวันก่อนหน้าตามทองคำตลาดโลก ระหว่างวันปรับตัวขึ้นแต่ระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ครั้งล่าสุดนะคะ ที่บริเวณ สี่หมื่นสี่พัน บาทต่อบาททองคำเงินบาทอ่อนค่าระหว่างบริเวณ สามสิบสามจุดเจ็ดหนึ่งสี่ ถึง สามสิบสามจุดแปดสี่สี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ เป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศ ทองคำสปอตเคลื่อนไหวสูงขึ้นจากวันก่อนหน้าระหว่างบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ ท่ามกลางการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ขณะที่ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความกังวลความไม่แน่นอน การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะมีขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่งมีแนวโน้มความเป็นไปได้ที่นายโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครชิงตำแหน่งจากพรรครีพับลิกัน มีโอกาสคว้าชัยในการเลือกตั้งครั้งนี้ ซึ่งแนวทางนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์มีแนวโน้มหนุนให้เงินเฟ้อค้างตัวในระดับสูง และเพิ่มความเสี่ยงการคลังสหรัฐ และความกังวลสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่ยังคงยืดเยื้อ ขณะที่ความต้องการทองคำในจีนลดลงเนื่องจากราคาที่สูงขึ้นอาจจำกัดการขึ้นของราคาทองคำในช่วงนี้ และการคาดการณ์ธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจจะปรับอัตราดอกเบี้ยลงไม่ถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่เหลือของปีนี้ ขณะที่นักลงทุนนะคะจับตาข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในสัปดาห์นี้อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร อัตราว่างงานรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง รวมถึงดัชนีราคาด้านการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี Price Index ซึ่งเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย เพื่อหาสัญญาณทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าที่ สามสิบ ตุลาคมปี สองห้าหกเจ็ด อ้างอิงราคาของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด เจ็ด ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่ เจ็ด เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าที่ สามสิบ ตุลาคม ปี สองห้าหกเจ็ด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขาย สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสามพันห้าสิบสี่ บาท สี่สิบ สตางค์ ขาย สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ สรุปรวมนะคะของวันที่ ยี่สิบเก้า ราคาเป็นบวกไปที่ สองร้อย บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ